ในกุฏิ พระครูรู้สึกได้ถึงสายลมเย็นวูบหนึ่งลอดผ่านหน้าต่าง ทั้งที่ไม่มีลมพัดจากภายนอก เสียงเหมือนใครสักคนเดินอยู่บริเวณศาลาไม้ด้านล่าง ท่านลืมตาขึ้นมองผ่านบานไม้เก่า เห็นเพียงความมืดที่ซ่อนบางสิ่งไว้เงียบๆ ท่านลุกจากที่นั่ง ค่อยๆเดินลงบันได พร้อมถือไฟฉายที่ชำรุดเล็กน้อย เมื่อสาดแสงออกไป เห็นเพียงศาลาที่ว่างเปล่า แต่ทว่ากลิ่นควันธูปจางๆกลับลอยมาแตะจมูก ความรู้สึกบางอย่าง บอกให้ท่านหันไปมองที่ถางพระประธานในศาลา มีรอยฝุ่นเหมือนมีคนเดินเป็นทางชัดเจน ทั้งที่ท่านเพิ่งกวาดพื้นเมื่อบ่าย คืนนั้นท่านนอนแทบไม่หลับ ใจหนึ่งอยากคิดว่าเป็นอุปาทาน แต่อีกใจก็ไม่อาจละเลยความรู้สึกผิดปกติที่มากขึ้นทุกวัน รุ่งเช้าพระครูเดินไปที่ห้องเก็บของเก่าใต้ฐานโบสถ์ อาคารหลังนั้นถูกปิดมานานแล้ว ตั้งแต่เจ้าอาวาสองค์ก่อนละสังขาร ท่านเปิดประตูไม้ที่ขึ้นราเบาๆ กลิ่นอับของฝุ่นผสมกลิ่นหนังเก่าคลุ้งขึ้นในทันที สายตาท่านสอดส่องผ่านกองหนังสือ และกล่องไม้โบราณก่อนสะดุดตากับกล่องหนึ่ง ที่มีผ้ายัน